ซาร์หรือโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง Severe Acute Respiratory Syndrome เป็นโรคติดเชื้อไวรัสชนิดใหม่ที่พบระบาดในช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2545 ถึงกรกฎาคม พ.ศ. 2546 พบมีผู้ป่วยทั้งสิ้น 8,098 ราย จาก 26 ประเทศในจำนวนนี้มีผู้ป่วยเสียชีวิต 774 ราย ส่วนใหญ่พบระบาดในประเทศจีน ฮ่องกง ไต้หวัน แคนาดา เวียดนาม และสิงคโปร์โรคนี้พบได้ในคนทุกวัย มักอาการหนักในคนอายุ 40 ปีขึ้นไปสาเหตุ ซาร์ เกิดจากเชื้อไวรัสตัวใหม่ซึ่งอยู่ในตระกูลไวรัสโคโรนา ไวรัสชนิดนี้มีอยู่หลากสายพันธุ์ ที่เคยพบในคนนั้นเป็นต้นเหตุของการเกิดไข้หวัดที่ไม่รุนแรงส่วนสายพันธุ์ที่เคยพบในสัตว์นั้นอาจทำให้เกิดความผิดปกติ ระบบทางเดินหายใจระบบประสาทตับลำไส้ของสัตว์ เหล่านี้อาการซาร์แรกเริ่มจะมีอาการไข้หนาวสั่น อ่อนเพลียปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวมาก เบื่ออาหารคล้ายไข้หวัดใหญ่ บางรายอาจมีอาการท้องเดิน คลื่นไส้อาเจียนหรือเจ็บหน้าอก ร่วมด้วยการรักษาซาร์ถ้าพบผู้ป่วยมีไข้และมีประวัติว่าก่อนหน้านี้ภายใน 10 วันเดินทางกลับจากพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคนี้ หรือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่สงสัยเป็นโรคนี้ ควรส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลโดยเร็ว